ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิติ์จักการินีพีรยพัฒน์รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จะทรงนำข้าราชการและนักเรียนในร้อย โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ไปทัศนศึกษาสถานที่สำคัญต่างๆได้แก่ พิพิธภัณฑ์การป้องกันชายฝั่งฮ่องกง องค์การเงินตราฮ่องกง และพิพิธภัณฑ์พระราชวังฮ่องกง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน เที่ยวบินพิเศษ เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันพฤหัสบดีที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ห้านาฬิกา และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน เที่ยวบินพิเศษ เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันพฤหัสบดีที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก